หัวแม่มือเขาเรียกนิ้วโป้ง นิ้วชี้นั้นหรือเขามีอำนาจ นิ้วกลางสูงยาวขนาด ยาวขนาดกว่านิ้วใดๆ นิ้วนางนั้นสวมแหวนเพชร นางงามเสด็จงามยิ่งกว่าใคร นิ้วก้อยเจ้าอย่าน้อยใจ นิ้วก้อยเจ้าอย่าน้อยใจ ยกมือไหว้ใครนำหน้าเขาเอ่ย สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้นะคะพบกับคุณครูเจี๊ยบอีกเช่นเคยค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้นะคะเด็กๆคะเราเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องครอบครัวมีสุขค่ะ และสำหรับวันนี้คุณครูเจี๊ยบก็มีเพลงสนุกๆจะมาพาเด็กๆร้องกันค่ะ เด็กๆคะพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาฟังเนื้อเพลงไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เพลงบ้านของฉัน เด็กๆ คะ เด็กๆ พูดตามก่อนนะคะ บ้านของฉัน อยู่ด้วยกันมากหลาย พ่อแม่ ลุงป้า ปู่ย่า ตายาย อีกทั้งน้าอา พี่และน้องมากมาย ทุกคนสุขสบาย เราเป็นครอบครัวเดียวกัน เก่งมากค่ะเด็กๆ อีกรอบนึงนะคะ บ้านของฉัน อยู่ด้วยกันมากหลาย พ่อแม่ ลุงป้า ปู่ย่าตายาย อีกทั้งน้าอา พี่และน้องมากมาย ทุกคนสุขสบาย เราเป็นครอบครัวเดียวกัน เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปเด็กๆ เรามาร้องเป็นเพลงไปพร้อมๆกันเลยค่ะ พร้อมหรือยังคะ หนึ่ง สอง สาม บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลาย พ่อแม่ ลุงป้า ปู่ย่าตายาย อีกทั้งน้าอาพี่และน้องมากมาย ทุกคนสุขสบายเราเป็นครอบครัวเดียวกัน บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลาย พ่อแม่ ลุงป้า ปู่ย่าตายาย อีกทั้งน้าอาพี่และน้องมากมาย ทุกคนสุขสบายเราเป็นครอบครัวเดียวกัน เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆ คะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพลงนี้เด็กๆ สามารถร้องได้เองที่บ้าน เพราะว่าเป็นเพลงง่ายๆ และก็สั้นๆ ใช่ไหมคะ คุณครูเจี๊ยบก็อยากจะฝากเด็กๆ นะคะ ฝึกร้องเพลง คนไหนที่ร้องได้แล้ว อย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอสั้นๆ ส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆ ได้ชื่นชมในกลุ่มไลน์ห้องเรียนด้วยนะคะ แล้วก่อนจากกันวันนี้ คุณครูเจี๊ยบอยากจะฝากเด็กๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูเจี๊ยบขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย